สวัสดีค่ะ พี่เมย์ชวนถักผ้าพันคอ ซี ศูนย์ สาม สาม ค่ะ ตัวนี้ใช้โครเชต์ถักนะคะ ตรงปลายตรงนี้มันจะเป็นลายสับปะรด งานสองชิ้นเนี่ยถักเหมือนกันนะคะ เราเริ่มเราเริ่มด้านหนึ่งแล้วก็ไปจบอีกด้านหนึ่งแล้วถักเป็นสับปะรดออกมา ความแตกต่างอยู่ตรงที่ว่าด้านหนึ่งเป็นตัวสอด ด้านหนึ่งเป็นลายเต็มนะคะ แล้วก็ดอกไม้ตรงเนี้ยเราทำแต่งทีหลังได้นะคะ แล้วก็เวลาเราใส่ เนี่ยค่ะ เวลาเราใส่เราก็จับขีดดอกไม้แบบนี้ นะคะ เราก็จะได้เป็นผ้าพันคอสวยๆ มีกระดุมเป็นดอกไม้ นี้นะคะ ต้นแบบนะคะ พี่ใช้ไหมพรมสี่พายเส้นเดียวถักนะคะ แล้วก็ใช้หัวเข็มหก หกทับศูนย์นะคะ ต้องการให้งานมันออกมาฟูๆ ตัวนี้ถ้าเปลี่ยนเป็นไหมเส้นใหญ่นะคะ ก็ลองหัวเข็มสักประมาณเจ็ดทับศูนย์กับแปดทับศูนย์นะคะ จะสวยมาก นุ่มๆฟูๆนะคะ ถักไม่ยากค่ะ นะคะ ก็เตรียมอุปกรณ์แล้วก็ดูคลิปทำ แนะนำอุปกรณ์สำหรับถัก ซี ศูนย์ สาม สาม นะคะ ผ้าพันคอลายโป่ง ตรงปลายสองด้านเป็นสับปะรดนะคะ ของพี่พี่ใช้ ไหมพรมสี่พายนะคะ ถักเส้นเดียว นะคะ แล้วก็เข็มใช้เข็มทองสองหัวนะคะ เบอร์ห้าทับศูนย์กับหกทับศูนย์ พี่จะใช้หกทับศูนย์ เพราะว่าต้องการให้งานมันออกมานุ่มๆฟูๆนะคะ เข็มเย็บค่ะ ตัวนี้จะเป็น เป็นเหล็กหรือเป็นพลาสติกก็ได้นะคะ เราจะใช้เก็บเศษตอนที่เราถักเสร็จแล้วก็กรรไกรค่ะ อุปกรณ์พร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นทำงานนะคะ ซี ศูนย์ สาม สาม นะคะ เราจะเริ่มต้นโดยการที่ขึ้นเป็นห่วงโซ่นะคะ เวลาเราขึ้นห่วงโซ่ คล้องวงกลมแบบนี้นะคะ ใช้หกทับศูนย์ถัก รูดแบบนี้นะคะ ขึ้นโซ่สาม หนึ่ง สอง สาม เวลาถักเอาเป็นตามแรงของหัวโครเชต์นะคะ เพราะว่าต้องการให้งานฟูๆ พันหัวเข็มสองครั้งค่ะ ลงไปที่ช่องแรก รวบทีละสอง นี่นะคะ แล้วก็โซ่สาม พันหัวเข็มสองครั้ง ลงไปตรงกลางช่องเลยค่ะ รวบทีละสองเหมือนเดิม ขึ้นแบบนี้ทั้งหมดเจ็ด เจ็ดห่วงนะคะ เราถักมาจนถึงห่วงที่เจ็ดนะคะ หน้าตาของห่วงที่เริ่มจะเป็นแบบนี้นะคะ จะฟูๆแบบนี้ เริ่มนะคะ เราหมุนงาน หมุนงานเอาด้านโซ่ขึ้นนะคะ แล้วก็ตรงนี้ ดึงรัดห่วงมานิดนึง ห่วงเดียวนะคะ แล้วตรงนี้ขึ้นด้วยโซ่สาม โซ่สาม ห่วงถัดมาถักพอหนึ่งคอ คือถัก F นะคะ สองครั้ง พอหนึ่งคอคือพันหัวเข็ม ลงไปมีสาม รวบสอง รวบสอง ขั้นด้วยโซ่สอง พันหัวเข็มแทงลงไป ขึ้นมามีสาม รวบสอง รวบสอง หน้าตากีบจะเป็นแบบนี้นะคะ ถัดไปนะคะ ถักพอหนึ่งคอลงไปที่ช่องโซ่ แล้วข้าม ถักพอหนึ่งคอสองครั้ง ขั้นด้วยโซ่สอง แล้วก็พอหนึ่งคออีกสองครั้ง พอหนึ่งคอครั้งเดียว ตรงนี้พอหนึ่งคอ สองครั้ง ขั้นด้วยโซ่สอง เราจะจบแถวด้วยพอหนึ่งคอนะคะ หน้าตาของแถวที่หนึ่งจบแบบนี้นะคะ แล้วเวลาขึ้นแถวที่สอง ขึ้นด้วยโซ่สามนะคะ แล้วพลิกงานกลับ พอพลิกงานกลับลงไปตรงกลางนะคะ พอหนึ่งคอสองครั้ง ขั้นด้วยโซ่สอง แบบนี้นะคะ มาดูตรงที่ตรงที่ขึ้นพอหนึ่งคอหนึ่งครั้งตัวนี้ค่ะ เราจะถักพอหนึ่งคอนะคะ เกี่ยว แบบนี้นะคะ เกี่ยวหน้านะคะ หน้าตาของงานออกมาจะเป็นแบบนี้ ถักซ้ำเหมือนเดิมค่ะ แล้วเดี๋ยวมาดูวิธีจบ จบแถวที่สองนะคะ โดยการถักพอหนึ่งคอลงไปที่ ริมสุด แล้วเราก็ถักโซ่สาม โซ่สามแล้วก็พลิกกลับ งานมันจะถักพลิกกลับไปมานะคะ พอพลิกกลับไป มาทางด้านนี้ ตรงที่เป็น กีบคู่แบบนี้เราก็ถักเหมือนเดิมนะคะ พอหนึ่งคอสองครั้ง ขั้นด้วยโซ่สอง แล้วก็พอหนึ่งคอสองครั้ง ทีนี้มาดูตรงเกี่ยว ตอนนี้เราต้องเกี่ยวเป็นเกี่ยวทางนี้แทน เกี่ยวหลังนะคะ เกี่ยวหลังมันจะโชว์หน้า เกี่ยวหน้ามันจะโชว์หลัง เนี่ยค่ะ ถักสลับไปมาแบบนี้นะคะ จนได้ความยาวห้าสิบเซนแล้วเราถึงจะทำตัวสอดค่ะ ถึงตรงนี้เกี่ยวหน้านะคะ จบแถวด้วยพอหนึ่งคอลงไปที่ช่องสุดท้าย หน้าตางานจะเป็นแบบนี้ เราถักพลิกกลับไปมานะคะ หน้าตางานออกมาจะเป็นแบบนี้ค่ะ ถักด้วยหกทับศูนย์นะคะ งานจะนุ่มๆนะคะ แล้วก็ไอ้ตรงที่เป็นสันเนี่ยค่ะ มันจะถูกควักด้านเดียว เพราะฉะนั้นถ้าถ้าเราถักด้านนี้ที่ไม่โชว์นูน เวลาเราควักเราต้องควักแบบนี้นะคะ ควักเอาหัวเข็มมาด้านหน้า ถ้าเรามาด้านนี้ หัวเข็มต้องไปด้านหลังแบบนี้ มันจะถักสลับกันไปมาแบบนี้ค่ะ หลังจากที่เราถักมาจนได้ความยาวตามที่เราต้องการแล้วนะคะ ต้นแบบของพี่พี่ถักหกสิบเซนนะคะ เวลาเราวัดก็คือตรงเอาตรงคอเราเป็นเกณฑ์นะคะ เราจะถักตรงปลายด้วยผังลายนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มตรงที่แถวนี้นะคะ เริ่มที่แถวที่เป็นสีดำ แล้วก็มาเชื่อมตรงกลางตรงนี้ เราจะขึ้นด้วยตัวตัวพอหนึ่งคอนะคะ ทั้งหมดสอง สี่ หก แปด เก้า เก้าหลัก พอเก้าหลักเสร็จแล้วพอพลิกกลับนะคะ พอพลิกกลับตรงนี้มันจะเป็นพอหนึ่งคอขั้นด้วยโซ่หนึ่งนะคะ แล้ววนกลับมา วนกลับมาแล้วขึ้นลายต่อไอตัวสีส้มนี่ถักทีหลังนะคะ ให้ดูเฉพาะตัวที่เป็นฟ้ากับม่วง พอแถวนี้นะคะ เราก็ถัก พอหนึ่งคอ สองครั้ง ตรงนี้โซ่สองพอหนึ่งคอสองครั้ง แล้วเป็นโซ่สาม x โซ่สาม x ลงไปตรงกลางช่อง มันจะได้ทั้งหมด ทั้งหมดเป็นหลักของโซ่นะคะ หลักที่หนึ่ง หลักสอง หลักสาม หลักสี่ หลักห้า หลักหก หลักเจ็ดนะคะ แต่ตรงนี้ได้เก้าขานะคะ แล้วก็โซ่สาม แล้วก็มาจบงานฝั่งนี้ ลายมันจะค่อยๆลดลงจนท้ายที่สุดเหลือแค่ เหลือแค่ช่อง เราจะเริ่มถักตรงที่เป็นลายสับปะรดนะคะ ลายสับปะรดจะมีสองด้าน อันนี้เป็นด้านที่หนึ่งจะถักเต็มลาย ไม่มี ไม่มีช่องตรงกลางตรงผ่านตรงนี้นะคะ วิธีถักเดิมถ้าเราถักแถวนี้เสร็จเราจะต้องถักโซ่สามแล้วหมุนกลับ อันนี้เราหมุนงานกลับเลยนะคะ แล้วรัดห่วง รัดห่วงก็คือ เอาเข็มใส่เข้าไปในตัวโซ่แล้วล็อกนะคะ ถัก ซี ดึงผ่านแบบนี้ค่ะ ทั้งหมดสามครั้ง งานจะมาเริ่มที่โซ่นะคะ ขึ้นด้วยโซ่สาม ถัก F ตัวที่หนึ่ง ขั้นด้วยโซ่สองเหมือนเดิมค่ะ พอขั้นด้วยโซ่สองเสร็จแล้วนะคะ ตรงนี้ ตรงกลางนี้นะคะ ถัก F ลงไปทั้งหมดเก้าขา ขาที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะคะ แล้ว ตรงริม ถัก F สองครั้ง ขั้นด้วยโซ่สอง ถัก F อีกสองครั้งลงไปช่องเดิม ฐานแรกจะเป็นแบบนี้ แล้วพลิกงานกลับ พอพลิกงานกลับ เหมือนเดิมค่ะ รัดห่วงตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม ทุกครั้งที่จบแถวจะรัดห่วงมาแบบนี้ทุกครั้งนะคะ ตั้งแต่แถวนี้เป็นต้นไป ตรงนี้ก็ถักพอหนึ่งคอขั้นด้วยโซ่สองที่เป็นตัวฐาน นี้นะคะ เป็นโซ่สอง โซ่สอง ถักพอหนึ่งคอ โซ่หนึ่ง ถักไปแบบนี้จนครบทุกหลักค่ะ จะได้ออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ก็ขั้นด้วยโซ่สอง แล้วจบตรงนี้โดยการถักพอหนึ่งคอ สองครั้ง ขั้นด้วยโซ่สอง พอหนึ่งคอ สองครั้ง หมุนงานกลับ รัดห่วง ขึ้นด้วยโซ่สาม ถักพอหนึ่งคอ เราจะเริ่มถักโซ่นะคะ ฐานโซ่ที่เป็นตัวฐานลายสับปะรด ทุกแถวจะถักเหมือนกันแบบนี้หมด แล้วลายมันจะค่อยๆลดลงนะคะ โซ่สามนะคะ ลงตรงช่องกลาง สับปะรดเป็นโซ่สามนะคะ โซ่สาม ถัก X โซ่สาม ถัก X X คือคอทอนะคะ ควักขึ้นมามีสองแล้วรวบ หน้าตาของสับปะรดมันจะเริ่มกางออกมาแบบนี้นะคะ ตรงนี้ก็เป็นโซ่สาม จบงานตรงริม ด้วยการถักพอหนึ่งคอสองครั้ง ขั้นด้วยโซ่สอง แล้วก็พอหนึ่งคอสองครั้ง หมุนงานกลับ รัดห่วง หนึ่ง สอง สาม ขึ้นด้วยโซ่สาม ถักพอหนึ่งคอ ขั้นด้วยโซ่สอง ตรงด้านริมจะถักเหมือนกันหมดนะคะ เป็นเวลาเริ่มงานก็ขึ้นด้วยโซ่สาม พอหนึ่งคอขั้นด้วยโซ่สอง สับปะรดตรงนี้จะเป็นโซ่สาม ลงไปตรงกลางช่องของตัว ตัวโซ่ที่ผ่านมา แล้วก็ถักโซ่สาม X ลายสับปะรดจะถักแบบนี้เหมือนกันหมดแล้วหลักมันจะค่อยๆลดลง จนท้ายที่สุดหลักเหลือหนึ่งนะคะ ด้านข้างถักเหมือนกันหมด เดี๋ยวเราถักต่อได้เลยนะคะ ตรงนี้หลักก็จะลดลง เดี๋ยวให้ดูหลักที่ลดลงค่ะ โซ่สาม ตรงนี้ก็เป็นโซ่สามนะคะ แล้วก็เวลาเราจะปิดงานตรงนี้ ก็เป็นพอหนึ่งคอ สองครั้ง ขั้นด้วยโซ่สอง ตรงนี้ก็เป็นพอหนึ่งคอ สองครั้ง เรามาดูหลักที่ลดลงค่ะ เดิมนะคะ มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นี่นะคะ แล้วพอแถวนี้มันจะลดลงเหลือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แถวต่อไปถักวนกลับจะเหลือห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เราถักวนแล้วลดไปเรื่อยๆนะคะ แล้วเดี๋ยวหลังจากที่เราถักลดมาเรื่อยๆนะคะ จนเหลือตรงข้างบนนี้ นี่นะคะ เหลือโซ่ช่องเดียว หน้าตาของริมสับปะรดจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ เราก็จะปิดงาน ตรงนี้เราก็ยังต้องเป็นรอหอเหมือนเดิมนะคะ สามครั้ง แล้วก็ขึ้นด้วยโซ่สาม มุมด้านข้างถัก พอหนึ่งคอขั้นด้วยโซ่สอง แล้วก็ ถักพอหนึ่งคออีกสองครั้ง ตรงนี้จะถักโซ่สาม แล้วลงไปตรงกลางช่องโซ่สุดท้าย ถัก X นะคะ โซ่สาม พอหนึ่งคอสองครั้ง ขั้นด้วยโซ่สอง พอหนึ่งคอสองครั้งพลิกงานกลับ ตรงนี้ก็รอหอเหมือนเดิมรอหอครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม โซ่สาม พอหนึ่งคอครั้งที่หนึ่ง ขั้นด้วยโซ่สอง พอหนึ่งคออีกสองครั้ง แล้วเราจะรวบคู่นะคะเวลารวบคู่ก็ข้ามแบบนี้เลย ข้ามแบบนี้นะคะไม่ต้องไม่ต้องไปทำโซ่ตรงนี้แล้ว ข้ามห่วงแบบนี้เลย โซ่สอง ตรงนี้ก็พอหนึ่งคออีกสองครั้ง หน้าตางานจะเป็นแบบนี้แถวสุดท้ายนะคะ พลิกงานกลับ พอพลิกงานกลับตรงนี้ก็รอหอ ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม โซ่สามโซ่สามแล้วถักพอหนึ่งคอแค่ครั้งเดียว แล้วรวบหลัก นี่นะคะพอหนึ่งคอครั้งเดียวแล้วข้าม เนี่ยค่ะเราก็จะได้ตัว ริมสับปะรดแล้วนะคะแล้วเดี๋ยวตรง ชายเราเก็บทีหลังดึงออกมาแบบนี้ก่อนหน้าตาของด้านที่หนึ่งที่บอกว่าถักเต็มลายหน้าตาจะเป็นแบบนี้อีกด้านหนึ่งนะคะ จะไม่มีจะไม่มีตัวนี้ตัวด้านล่างเพื่อให้เป็นรู เรามาดูด้านที่สองอีกด้านที่จะต้องมีมีตรงช่องว่างตรงนี้เพื่อเป็นเป็นช่องสอดนะคะ หลังจากที่ทำช่องสอดแล้วเนี่ยตั้งแต่แถวนี้ ถักเหมือนกันหมดเลยนะคะมาดูวิธีเริ่มต้นนะคะ เริ่มต้นเลยเราก็ต่อไหม ต่อไหมเข้าที่อีกด้านหนึ่งแล้วถัก ลายตรงนี้มันจะเป็นช่วงรอยต่อที่เราเริ่มต้นนะคะ นะคะเราก็ต่อไหมแล้วก็ตรงนี้ก็ถักโซ่สามถักพอหนึ่งคอสองครั้งขั้นด้วยโซ่สองพอหนึ่งคอสองครั้งตรงนี้เราก็ถัก F นะคะ ถัก F หรือพอหนึ่งคอนะคะแล้วก็พอหนึ่งคอสองครั้งขั้นด้วยโซ่สอง พอหนึ่งคอสองครั้ง พอหนึ่งคอพอหนึ่งคอสองครั้งโซ่สองพอหนึ่งคอสองครั้งจบทางนี้ด้วย ด้วยตัวพอหนึ่งคอนะคะแล้วหมุนงานกลับพอหมุนงานกลับนะคะเราก็ลดห่วง ลดห่วงหนึ่งสองสามแล้วขึ้นงานเพื่อที่จะทำตัวสอดนะคะ ตรงนี้ก็จะถักเหมือนกับที่เราถักผ่านมาคือขึ้นโซ่สามพอหนึ่งคอขั้นด้วยโซ่สองเพื่อเป็นฐานของตัวสับปะรดนะคะถักคู่แบบนี้ แล้วเริ่มทำตัวสอดโดยการที่เราจะไม่ถัก เราจะไม่ถักแถวนี้ นะคะเราจะข้ามขึ้นมาถักแถวบน จะถักแถวบนได้เราต้องทำช่องรอไว้ก่อนขึ้นตรงนี้ด้วยโซ่แปดนะคะเราข้ามเลย พอโซ่แปดเสร็จข้ามมาอีกฝั่ง ตรงนี้มันก็จะได้ช่องแล้วค่ะ ขั้นด้วยโซ่สอง นี่นะคะ แล้วก็ กลับด้าน พอเรากลับด้านนะคะก็รัดห่วง หนึ่งสอง สามเริ่มถักตัวฐาน เหมือนเดิม โซ่สามพอหนึ่งคอ โซ่สอง พอหนึ่งคอสองครั้ง ขั้นตรงนี้ด้วยโซ่สอง พอขั้นด้วยโซ่สองเสร็จแล้วนะคะแถวนี้เราข้ามเลย เราก็ถักพอหนึ่งคอโซ่หนึ่ง พอหนึ่งคอโซ่หนึ่งทั้งหมดเก้าหลักนะคะ ตรงนี้เราก็จะได้ตัวพอหนึ่งคอขั้นด้วยโซ่หนึ่งทั้งหมดเก้าหลักนะคะตรงนี้โซ่สองแล้วก็ถักฐานริมพลิกกลับนะคะ พลิกกลับเพื่อที่จะเริ่มต้น ถักลายสับปะรด ตรงนี้เราก็ถักเหมือนเหมือนริมอีกด้านที่ผ่านมา ถักตามผังได้เลยนะคะ ขั้นด้วยโซ่สอง ลายสับปะรดมันจะเริ่มด้วยโซ่สามนะคะ แล้ว X ลงตรง ตรงช่องโซ่ โซ่สาม X โซ่สาม แล้วก็ X โซ่สาม X โซ่สาม X โซ่สาม X ลงทุกช่องค่ะ ตรงนี้ก็ขั้นด้วยโซ่สามแล้วก็ไปจบฐานริมฐานริมก็ถักเหมือนเดิม พอหนึ่งคอสองครั้งขั้นด้วยโซ่สองจบงานด้วยพอหนึ่งคอสองครั้ง แล้วเราก็จะเริ่มถักลดลายสับปะรดลงไปแถวมันจะค่อยๆสอบนะคะตรงนี้มีเจ็ด สามสี่ห้าหกเจ็ดต่อไปเป็นหกห้าสี่สามสองหนึ่งนะคะ หน้าตาของสับปะรดออกมาข้างบนจะได้ออกมาเหมือนกันแบบนี้จบงานจนถึงแถวริมเหมือนกันเลยนะคะหน้าตาจะออกมาแบบนี้เลยแต่ว่าเพียงแค่ว่าตรงนี้จะมีช่องช่องโหว่เพื่อเป็นที่สอดเท่านั้นเอง ตอนนี้เราก็ถักสับปะรดด้านนี้ต่อ หลังจากที่เราถักชิ้นงานนะคะทั้งสองด้านแล้วหน้าตาชิ้นงานออกมาจะเป็นแบบนี้ด้านหนึ่งคือสมบูรณ์นะคะไม่มีไม่มีตรงช่องโหว่อีกด้านจะมีช่องโหว่แบบนี้เพื่อให้ด้านที่สมบูรณ์ตัวนี้สอดเข้าไปทีนี้ งานเราจบแบบนี้นะคะที่เหลือก็เก็บเศษไหมเวลาเราเก็บเศษไหมนะคะเราก็ใช้ตัวเข็ม ใช้ปลายของไหมตัวนี้ใส่กับเข็ม แล้วเก็บซ่อน เนี่ยค่ะ จาก จากที่เราตัดปลายไหมไป เก็บซ่อนไปตามตัวกีบอะค่ะ ไม่ต้องผูกเป็นปมนะคะ เก็บซ่อนแบบนี้ทั้งสองด้าน นะคะ งานก็จะเป็นแบบนี้ แล้วเดี๋ยวเราไปทำดอกไม้นะคะ เพื่อเอามาติด เย็บแล้วนะคะ หน้าตาดอกที่ติดอยู่ก็จะเป็นแบบนี้ ทีนี้เวลาเราใส่ นะคะ เวลาเราใส่ เราก็เอาด้านที่เป็นดอกไม้ตรงนี้ นี่นะคะ มันจะมีสองด้าน ด้านที่มีมีรูกับด้านที่มีดอกไม้ ด้านที่มีรูค่ะ ใส่แบบนี้ ดอกไม้มันจะโผล่ออกมา แล้วมันจะโชว์ตรงดอกไม้ข้างนอก นี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ ผ้าพันคอ ติดตามพี่เมย์ต่อได้ที่ YouTube นะคะ ที่ Channel Mathineehandmade ค่ะ ขอบคุณค่ะ